สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่านาโต้นั้นเตรียมส่งกำลังทหารกว่า 800,000 นาย เข้าประชิดชายแดนของรัสเซียนะครับ ซึ่ง ทางด้านนายพลจากเยอรมนีออกมาเตือนนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะยกทัพบุกนาโต้เมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่นักการเมืองของฟินแลนด์นั้นเรียกร้องให้นาโต้หยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามนิวเคลียร์ครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องราวความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นจากทั่วทุกมุมโลกเรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศนะครับเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจหรือแม้แต่เรื่องของสาระความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆก็มีมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าเยอรมนีส่งสัญญาณพร้อมรับศึกเต็มรูปแบบหากเกิดความขัดแย้งกับรัสเซียโดยพันธมิตรนาโตสามารถระดมทหารได้สูงสุดถึง 800,000 นายเข้าสนับสนุนแนวรบทางตะวันออกตามแผนปฏิบัติการ Operation Plan Germany หรือว่า OPLAN DEU นะครับซึ่งถูกเปิดเผยเมื่อปี 2567 พลเอกอเล็กซานเดอร์ ซอนแฟรงค์ผู้บัญชาการกองยุทธการร่วมแห่งเยอรมนีกล่าวในการประชุม บุนเดสแวร์ว่ารัสเซียยังมีขีดความสามารถทางทหารขนาดใหญ่แม้เผชิญสงครามกับยูเครนและพร้อมโจมตีนาโต้ได้ทุกเวลา แผนการดังกล่าว กำหนดให้เยอรมนีเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของยุโรปรับบทบาทขนส่งกำลังพลอาวุธอุปกรณ์จากพันธมิตรที่มาเสริมแนวรบสำหรับการประจันหน้ากับรัสเซียโดยต้องรับส่งและปฏิบัติการให้สำเร็จภายใน 180 วันหลัง Article 5 ของนาโต้ถูกใช้ในกรณีภัยคุกคามแบบจริงจังหรือที่เรียกกันว่ามาตรา 5 จากนาโต้นั่นแหละนะครับแผนการดังกล่าวนั้นมุ่งเน้นนะครับในการที่จะ ดำเนินการในการรับมือทั้งมิติของพลเรือนทหารภาคธุรกิจเพื่อรับมือกับสงครามไฮบริดและความเสี่ยงต่อโครงสร้างพื้นฐาน ซอนแฟงเตือนว่าขีดความสามารถทางทหารของรัสเซียนั้นยังแข็งแกร่งรัสเซียสามารถโจมตีนาโต้ได้เร็วเท่ากับพรุ่งนี้พร้อมย้ำบทบาทของเยอรมนีในฐานะ ในส่วนที่จะอยู่แนวหน้าด้านนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซผู้นำของเยอรมนีรวมถึงทางด้านบริส พิตอริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่าความอยู่รอดของเยอรมนีในรูปปัจจุบันถูกคุกคามโดยตรงจากรัสเซียจึงต้องพัฒนายุทธศาสตร์ขยายงบ กลาโหมระดับมหาศาล ด้านรัสเซียนั้นปฏิเสธ ชี้ข้อกล่าวหาไร้เหตุผลเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อปกป้องงบประมาณกลาโหมของประเทศตัวเองพร้อมเตือนนะครับว่าเยอรมนีนั้นกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าในการดำเนินการเนี่ย เรื่องของการใช้งบประมาณอย่างมหาศาลด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียอย่างเซอร์เกย์ลาฟรอฟนั้นเตือนนะครับว่ารัฐบาลเยอรมนีมีสัญญาณกลับสู่ภาวะชาตินิยมในประวัติศาสตร์ขณะที่พลรบของสองฝ่ายนั้นเสริมกำลังแล้วก็ทดสอบขีปนาวุธเตรียมรับมือในทุกสถานการณ์ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านอาร์มันโดเมมาสมาชิกของ Freedom Alliance ของฟินแลนด์ครับได้ออกมาเรียกร้องให้มาร์ค รูเตอร์เลขาธิการนาโตยุติการจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนโดยทันทีเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดสงครามนิวเคลียร์ ทางด้านอาร์มันโดเมมาได้กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่าหากเลขาธิการนาโตอย่างมาร์ค รูเตอร์นั้นกังวลอย่างแท้จริงเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์เราควรหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนและนาโตควรยุติการขยายตัวไปยังยูเครนหากไม่ต้องการให้สถานการณ์เลวร้ายลงจนถึงขั้นเกิดสงครามนิวเคลียร์ ทางด้านอาร์มันโดเมมา ได้ยังวิพากษ์วิจารณ์มาร์ค รูเตอร์ว่าแม้จะแสดงความกังวลว่า มันจะเกิดสงครามนิวเคลียร์แต่กลับละเลยที่จะตำหนิทางด้านทีโอแฟรงเกนรัฐมนตรีกลาโหมของเบลเยียม และสำหรับคำขู่ของเขาที่บอกว่าการกวาดล้างรัสเซียนั้นต้องทำด้วยอาวุธนิวเคลียร์ข้อเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านมาร์ค รูเตอร์ให้สัมภาษณ์กับ ผู้สื่อข่าวนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาบอกว่านาโต้มีความตั้งใจที่จะทำให้ความสำคัญมากขึ้นกับศักยภาพทางนิวเคลียร์ของตนเพื่อป้องปรามฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตเลขาธิการนาโต้กล่าวว่ารัสเซียนั้นกำลังใช้วาทศิลป์ทางนิวเคลียร์ที่อันตรายและขาดความยั้งคิดแต่ประชาชนในชาติตะวันตกไม่ควรตื่นตระหนกเนื่องจากนาโต้มีการป้องปรามทางนิวเคลียร์ที่แข็งแกร่งซึ่งมีบทบาทสำคัญในการธำรงไว้ซึ่งสันติภาพในขณะเดียวกันนั้นผู้นำรัสเซียได้ออกมาย้ำจุดยืนสวนทางกับข้อกล่าวหาของนาโต้โดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็กล่าวนะครับว่ารัสเซียไม่ได้กำลังโอ้อวดอาวุธนิวเคลียร์แต่กำลังดำเนินการนโยบายป้องปรามทางนิวเคลียร์เพื่อสร้างความมั่นคงด้านรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียอย่างอังเดรเบลูซอฟก็ได้บอกว่าการกระทำที่บ่อนทำลายของชาติตะวันตกได้ทำลายรากฐานสำหรับการเจรจาเชิงสร้างสรรค์ระหว่างประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้สนับสนุนมุมมองนี้โดยระบุว่ามีความท้าทายที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องในขอบเขตทางยุทธศาสตร์โดยความท้าทายเหล่านี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับแนวทางหลักการและโครงการทางเทคนิคทางทหารของประเทศตะวันตกที่สร้างความไม่มั่นคงต่อภูมิภาคความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ดูเหมือนว่านาโต้เองนั้นก็ขยับเนี่ยครับอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์ความขัดแย้งกับทางด้านรัสเซียแม้ว่ารัสเซียนั้นจะออกมายืนยันมาโดยตลอดนะครับว่า รัสเซียนั้นไม่ได้มีแนวคิดในการที่จะบุกเนี่ยนะครับชาตินาโต้แต่อย่างใดแต่ดูเหมือนว่าเยอรมนีเองนั้นกลายเป็นตัวตั้งตัวตีที่สำคัญนะครับในการที่จะระดมพลแล้วก็เสริมสภาพกองกำลังต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็กล่าวหากล่าวอ้างว่ารัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามเนี่ยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเวลานี้ดูเหมือนว่าชาติสมาชิกนาโต้แล้วก็ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปบางประเทศนั้นเริ่มที่จะไม่เห็นด้วยกับหลายๆประเทศนะครับที่ยังคงเดินหน้าส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนก่อนหน้านี้รัฐบาลใหม่ของสาธารณรัฐเช็กนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่านโยบายของพวกเขานั้นจะไม่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยยุติสงครามเช่นเดียวกับล่าสุดนั้นคุณผู้ชมครับฟินแลนด์เองก็เรียกร้องให้นาโต้นั้นหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาได้แต่ก็ดูเหมือนว่าเวลานี้เยอรมนีฝรั่งเศสรวมถึงอังกฤษนั้นเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับพยายามที่จะสุมไฟทำให้สถานการณ์นั้นบานปลายมากยิ่งขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะขยายวงไปสู่ชาติสมาชิกยุโรปแล้วก็นาโต้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกแบบนี้นะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนอกจากนั้นยังมีเรื่องของ ข่าวการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนอกจากนั้นท่านเข้ามาแล้วท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับของช่อง THaUpdate ได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับซึ่งก็จะเริ่มด้วยแพ็กเกจ100 บาท300 บาทหรือว่า600 บาทนะครับแล้วแต่ท่านนั้นจะกรุณาหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นร่วมสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ